สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 367 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับ ที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ ก็ต้องบอกว่าห่างหายกันไปหลาย วันเลยนะครับพี่ๆนะวันนี้นะครับผมก็จะนำพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ เอามาให้พี่ๆ FC ได้รับชมเอามาแบ่งปันนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดู แล้วชื่นชอบนะครับ ดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับพี่ๆนะมาชมกันเลยนะครับต้องบอกว่าองค์นี้นะครับผมได้แบบ บ้านๆมาเลยนะครับ พี่ๆจะสังเกตนะ จะสังเกตว่าพระเนี่ยเขาจะมีฝุ่นเห็นไหม มีฝุ่นเกาะเต็มตามซอกมีคราบขาวๆเห็นไหมพี่ มีคราบสนิมเขียวๆเห็นไหมเกาะเต็มเลยต้องบอกว่าบ้านๆจริงๆนะครับ อันนี้ต้องพูดได้เต็มปากเลยว่าพระ เพิ่งลงจากหิ้งนะครับ พระเพิ่งลงจากหิ้งเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ องค์ประกอบโดยรวมนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยม A นะครับ เป็นพิมพ์นิยม A นี่เขามีตาพระอินทร์ตรงนี้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยม A นะครับ เนื้อนะครับ เนื้อเขาก็จะเป็นผิวสาแดงนะพี่นะองค์นี้นะครับ ผิวสาแดงขึ้นทั้งองค์เลยนะครับ เนื่องจากว่าพระเนี่ย อาจจะเก็บไว้บนหิ้งนะครับ หิ้งไว้นานแล้วก็อาจจะมีพระเหรียญพระอะไรอย่างอื่นนะครับเขา ปะปนกันไปนะครับ ก็เลยทำให้โดนความชื้นโดนอากาศอะไรบ้างก็ผิวพระก็ขึ้นสนิมสานะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมสนิมสาแดงด้านในนะผิวด้านในพี่ๆเห็นไหม ผิวด้านในเขาจริงๆเห็นไหมครับนี่เป็นเหลืองๆเห็นไหม ผิวด้านในจริงๆเป็นเหลืองๆเห็นไหมพี่ตามซอกเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยผิวด้านในเขาเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ ข้างในนะครับ เนื้อเขาเป็นเนื้อเหลืองนะเห็นไหม เห็นไหม แต่เนื่องด้วยว่าพระองค์นี้ครับ สภาพแบบเนี้ย สภาพแบบโอ้โห ดูง่ายสบายตาเลยนะพี่นะ ดูความเก่าได้ดูง่ายสบายตาเลยนะครับ ใบหน้านะครับเห็นไหมตาสองข้างเห็นไหมติดเป็นเม็ดเลยนะครับ เป็นเปลือกตาเลยเห็นไหมพี่เห็นไหม ตาสองข้างติดชัดเจนจมูก ปากนะครับเห็นไหมยิ้มสวยงามเลยพี่คางนี่เหมือนคางคนจริงๆเลยนะเห็นไหมซอกคอลึกนะครับ ใบหูนะครับเขาบอกว่าใบหูเนี่ยให้ดูเหมือนพระสังกัจจายนะครับพี่เห็นไหม โหติดชัดเจนเลยนะพี่นะใบหูสองข้างนะครับ เส้นสังคตินะครับนี่พี่เห็นไหม พี่ดูฝุ่นนี่ครับนี่ผมไม่ปัดเลยนะผมได้มันยังไงผมไม่ปัดเลยนะผมไม่ปัดฝุ่นออกผมเอาไว้เดิมๆอย่างนี้เลยพี่ สวยคลาสสิกดีนะต้องบอกว่าพระเดิมๆแบบเนี้ย พี่ๆลองจินตนาการดูว่าพระที่อยู่บนหิ้งเราอ่ะแล้วเราไปเจออย่างเงี้ยเขาจะมีฝุ่นเกาะมีคราบอะไรต่างๆที่เกาะตามซอกตามองค์พระนะพี่ดูแล้วมันสวยคลาสสิกนะพี่นะเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ผิวพรรณนะครับเห็นไหม ผิวพรรณข้างในเนี่ยเป็นเนื้อเหลืองเห็นไหมพี่แต่ด้านนอกเนี่ยด้วยสนิมด้วยความชื้นทำให้ออกไซด์เกิดการเป็น สนิมสาแดงนะครับขึ้นคลุมทั้งองค์นะพี่ๆนะ เส้นริ้วจีวรนะครับคมชัดลึกนะครับเห็นไหม เส้นริ้วจีวรคมชัดลึกนะครับ นี่ครับตรงหน้าแข้งริ้วจีวรต่างๆนะครับนี่อันนี้ตาพระอินทร์นะครับนี่ตรงนี้มีเป็นตาพระอินทร์นะ ตรงนี้ก็จะมีการเก็บตะไบนะครับการเก็บตะไบนิดนึงนะครับเป็นธรรมชาติของหลวงพ่อเงินนะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับเห็นไหมด้านหลังเขาก็จะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับเชื่อมจากสังคติกับริ้วจีวรนะครับพิมพ์ A นะถ้าเป็นพิมพ์ A นะครับดูด้านหลังนะครับพี่ๆเห็นไหมด้านหลังก็จะมีคราบสนิมต่างๆนะครับตามซอกนี่ก็จะเป็นคราบก็จะเป็นเขาเรียก น้ำทองนะครับเขาเรียกเนื้อน้ำทองนะถ้าเป็นตามซอกอย่างเงี้ยนะแต่เนื้อในเขานั่นแหละครับพี่เนื้อเขาจริงๆนะครับเนี่ย เนื้อที่เขาสนิมยังไม่ไปคลุมนะครับเนี่ย เหลืองๆเนี่ยเห็นไหม ด้านหลังก็เส้นริ้วจีวรก็คมชัดลึกนะครับ แล้วก็เป็นผิวสาแดงๆนะครับพี่นะแบบนี้นะครับพี่พระสวยดูง่ายเลยนะครับพระสวยดูง่ายเลยนะครับดูยังไงก็เก่านะพี่นะพระแบบนี้นะครับดูยังไงก็เก่านะครับองค์นี้นะครับ เอาแบ่งปันเลยนะครับเอาไป 7,500 บาทนะพี่นะ 7,500 บาทแล้วกันนะครับ 7,500 บาทนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันที่ 7,500 บาทนะครับพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ สามารถโทรมาพูดคุยกันได้นะครับพี่โทรมาพูดคุยโทรมาต่อรองนะครับ โทรมาพูดคุยโทรมาต่อรองราคานะครับบอกเฮ้ยพี่มีเท่านี้ พี่ขอต่อได้ไหมนะครับพี่ขอต่อราคาได้ไหมพอจะแบ่งได้ไหมโทรมาพูดคุยกันนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 ด้านข้างนะพี่นะมาดูด้านข้างกันเห็นไหมด้านข้าง ตกแต่งสวยงามนะครับนี่เห็นไหมเรียบร้อยเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ตกแต่งสวยงามเรียบร้อยนะครับนี่ มีคราบฝุ่นคราบอะไร เต็มไปหมดเลยนะพี่นะธรรมชาติดีนะครับองค์นี้ต้องบอกว่าเก่าแบบธรรมชาติดีนะครับนี่ พลิกดูใต้ฐานนะพี่นะพลิกดูใต้ฐานเราก็จะเห็นก้านช่อชนวนเห็นไหม ช่อชนวนเขาจะติดอย่างนี้นะครับพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมเขาจะติดอย่างนี้นะครับแล้วก็ ช่อชนวนเนี่ยเราจะสังเกตเลยนะครับเขาจะไม่ได้กลมแบบเป็นเหรียญบาทเลยนะพี่นะเขาจะมีเห็นไหม มีโค้งมาตรงนี้หักตรงมาบิดเบี้ยวไปตรงนี้เห็นไหม มีโยมีบิดมีเบี้ยวนะพี่นะ นะครับนี่ ดูสนิมนี่ครับสนิมเขียวขึ้นเต็มหมดเลยนะพี่นะ ดูสนิมเขียวขึ้นเต็มหมดเลยนะครับใต้ฐานนะครับโอ้โหองค์นี้ต้องบอกว่าใครได้ไปคุ้มสุดๆนะครับใครได้ไปคุ้มสุดๆพี่ ทั้งเก่าทั้งธรรมชาตินะพี่นะทั้งเก่าทั้งธรรมชาติทั้งสวยคมชัดลึกนะครับนี่ พระหล่อติดสวยๆแบบนี้นะครับโอ้ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆแล้วครับ ก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับพี่พระท่านเลือกเจ้าของนะครับพระท่านเลือกเจ้าของนะครับพระท่านเลือกเจ้าของ ผมเชื่อนะครับว่าผู้ที่จะเป็นเจ้าของจริงๆเนี่ย เขาทักมา ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ได้ไปครอบครองนะครับเขาจะทักมาแล้วเขาก็ต่อราคาแล้วก็ตกลงเลยนะครับไม่ขาดทุนผมก็แบ่งนะครับพี่ไม่ขาดทุนผมก็แบ่งนะต้องบอกก่อนนะครับ ทุกอย่างมันมีต้นทุนนะพี่นะถ้าต่อรองกันแล้วไม่ได้ราคากันก็ ต้องยอมผ่านกันไปก่อนนะพี่แต่หากต่อรองมาแล้วผมมองผมคำนวณแล้วผม ไม่ขาดทุนนะครับไม่ขาดทุนผมก็แบ่งนะพี่นะองค์นี้นะครับเอาไป 7,500 บาทนะครับเอาไป 7,500 บาทละกันพี่ ผมขอ 7,500 บาทนะครับผม ดูคลิปให้จบนะครับดูคลิปให้จบนะครับพี่ๆนะดูคลิปให้จบดูฟังราคาก่อนนะครับค่อยทักมานะพี่นะเห็นไหม พระก็จะมีความเก่ามีสนิมซาแดงนะครับมีสนิมซาแดงนะครับ ตามซอกต่างๆนี่ก็จะเป็นคราบฝุ่นคราบสนิมนะครับที่เขาเกาะอยู่นะครับเห็นไหม นี่ดูสาแดงเห็นไหมสนิมสาแดงขึ้นทั้งองค์เลยนะครับนี่ผิวเดิมๆเขาเป็นเหลืองๆแบบนี้นะครับ นี่ผิวเดิมๆเขาเป็นเหลืองๆแบบนี้นะพี่นะผิวด้านในนะครับนี่อันนี้คือ สนิมสานะครับสาแดงนะครับที่ขึ้น ต้องบอกว่าสนิมสาแดงเนี่ยเขาจะขึ้นกับพระเนื้อทองเหลืองนะพี่นะทองเหลืองนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนี่เห็นไหมสนิมทองเหลืองนะครับสาแดงนะครับ เห็นไหมพี่แล้วดูคราบฝุ่นนะพี่บอกแล้วนะผมบอกแล้วนะครับว่าองค์เนี้ย พระนี่พูดได้เต็มปากเลยพระลงมาจากหิ้งใหม่ๆเลยครับพี่นะพระนี่เพิ่งนิมนต์ลงจากหิ้งมาเลยนะครับเนี่ยเพิ่งลงจากหิ้งมาเลยนะครับดูคราบฝุ่นคราบอะไรเนี่ยเกาะเต็มหมดเลยนะพี่นะผมไม่ปัดนะครับผมไม่ปัดไม่ทำความสะอาด ผมอยากให้เดิมๆอย่างเงี้ยอยากแบ่งปันพี่ๆเดิมๆแบบเนี้ยครับ ดูแล้วชื่นชอบนะครับดูแล้วถูกใจนะครับก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆนะที่เบอร์ 0996341275 นะครับส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ